เดี๋ยวเบิ่งครั้งนี้ก่อน
เบิ่งข้างนี้เดี๋ยว
อุ้ย
คนเลี้ยงภาษียาน
เอ้ยพี่
อื้อ
เบิ่ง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 โอ้ยดก
เนาะ ถ้าเบิ่งบัดเฮาเก็บผลเนาะ
เอาทุกคน บึดจำบึด
สดเลยพ่อบ้านสดเลย สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะนิ้งสิพาทุกคนมาเบิ่งผลงานของพ่อบ้านเนาะ ที่นิ้งเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะตอนที่พ่อบ้านเอาพ่อแม่พันธุ์ลงเพาะเนาะตอนนี้ก็ได้ จักมื้อแล้วพ่อบ้าน
15 มื้อ สบายดีทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิ่งดวงเนาะอายุ15มื้อแล้วเพราะว่า ลงไปก็ แต่ตอนพุ่นแหละแต่คลิปก่อน
แต่คลิปก่อนเนาะทุกคน
มื้อนี้เราสิมาลุ้นนำกันเนาะ
<laughs> สิเห็นผลอยู่บ่ไส
ว่าเป็นแนวใด
เอาไว้เทิงก็ได้
ปึ๊บ
ตอนนี้กะใกล้สิค่ำแล้วเนาะทุกคนแดดกำลังอ่อน
มาเบิ่งกันเลย
สิพามาเบิ่งผลงานของพ่อบ้านเนาะ ครั้งแรกเด้อที่พ่อบ้านมาลงเพาะ
เราก็สิมาเก็บ
ด้วงสาคู
พ่อแม่พันธุ์ออกก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิเอาพ่อแม่พันธุ์ไปลงถังใหม่ ให้ไปลง กะละมังใหม่ ว้าว เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่ทุกคน นี่นี่นี่ เบิ่ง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 
ว้าวโอ้ตัวใหญ่เลย
อุ้ย
ถือว่าโอเคอยู่นะนี่
โอ้ นี่นี่เนี่ยพ่อแม่พันธุ์
<laughs> วันนี้พ่อแม่พันธุ์นี่ทุกคน อันนี้สิเป็นพ่อแม่พันธุ์เราก็สิมาเก็บออกเนาะ
ปึ๊บ เบิ่งพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้น้อย เฮ้ยลงหูแล้ว
ได้แล้วได้ผลของพ่อบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังได้ประมาณ15มื้อก็สิเอาพ่อแม่พันธุ์ออกเนาะทุกคน มีเยอะไหมพ่อบ้าน
มันก็สิอยู่ทั้งหลุมพุ่นแหละเนาะเราต้อง
มันก็สิมี
คุยเบิ่งซะก่อน
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันว่าสิหลายส่ำใดเนาะ พ่อบ้านก็สิมาเก็บพ่อแม่พันธุ์ไปลงกะละมัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตัวใหม่เนาะทุกคนเฮาก็สิเพาะต่อไปเนาะ เพราะว่าได้จักเทื่อพ่อบ้าน
ได้อยู่3เทื่อพ่อแม่พันธุ์
3 เทื่อ ตอนนี้ฮะก็เทื่อแรกเนาะ แล้วพ่อบ้านก็สิเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปใส่อีกกะละมังหนึ่งเนาะทุกคน พ่อบ้านก็ได้เตรียมไว้แล้ว
เบิ่งมีแต่หูขึ้นมากินเปลือก
บรรยากาศก็ดีเลย แดดอ่อนๆ ชมบรรยากาศไปพร้อมเนาะทุกคน ฟ้าเมืองเป็นสีเทา บ้านเราฟ้าเป็นสีฟ้า เดี๋ยวให้พ่อบ้านเก็บเอาเปลือกมะพร้าวออกก่อนเนาะ จึงสิได้เห็น
มาใช่ไหม
โลกคักๆ
เนี่ยมีตัวหน่อยตัวใหญ่ เนี่ยตัวน้อย เนี่ยตัวใหญ่ เบิ้ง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 
ดูด้วยนะ เดี๋ยวมันติดออกไปด้วย
มีอยู่ติดออกมาก็มีอยู่
เห็นบ่ทุกคนหูมัน
เนี่ยตัวนี้ใหญ่
ใหญ่อยู่เนาะ
ตัวนี้ใหญ่แห้ง เนี่ยสิคุยเบิ้งทั้งหลุมมันเนาะ แต่ว่าเก็บเปลือกออกซะก่อน เบิ้ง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  เนี่ยเป็นหูเป็นหูอันที่มัน
เจาะบ่
เจาะกิน ดวงก็สิขึ้นมาเจาะกินเนาะ
ด้วงมะพร้าว ด้วงนี้นิ้งก็บ่เคยกินดอกทุกคน แต่ตอนที่นิ้งยังน้อยนิ้งก็เคยได้ยิน ผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันเนาะว่าด้วงมะพร้าวมันสิอยู่ในต้นน่ะ ที่ว่าเห็นต้นมะพร้าวเป็นฮูเป็นฮูน่ะเพิ่นว่ากินได้เนาะ <laughs>
โอ้ยยังมือดิ
พ่อบ้านก็เลยศึกษาเบิ่งแล้วก็เอามาลองทำเบิ่งเนาะทุกคน แต่พ่อบ้านสิกล้ากินบ่น้อ
ก็บ่กล้าแหล้ว
สุดแรกนี่พ่อบ้านเฮาสิกินหรือพ่อบ้านเฮาสิ
มันได้เฮาสิ
เลี้ยงไว้เอาเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาลุ้นกัน
เออหลายหลายหลายอยู่
เฮาสิเก็บตัวน้อยออกบ่หรือว่าตัวใหญ่
ยังบ่ทันได้เก็บเนาะ
ยังบ่ทันได้เก็บบ่
อีก5มื้อ
บ่
5มื้อ10มื้อยังมาคัดออก
มันยังบ่ทันได้แก่เนาะ
มันยังเป็นดวงน้อยอาหารมันก็ยังหลายอยู่
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งเฮาสิเบิ่งทางหลุมมันเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ยเนี่ย มันมือสั่น
เอาเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกคนนี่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  อยู่ทางหลุมเนาะเพิ่นก็สิมาสนอยู่แนวนี้เนาะ ถือว่าดกเติบอยู่
<laughs> คุยอีกดู ทางนี้ทางนี้ อุ้ยตัวใหญ่ๆนะ <laughs> อู้ทางนี้เยอะเลย
เบิ่ง เห็นบ่นี่พ่อแม่พันธุ์
<laughs> โอ้พ่อแม่พันธุ์ยังอยู่อยู่ พ่อบ้านเฮาเตรียมกะละมังไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อไปเพาะ เลือกพ่อแม่พันธุ์ออกไปเพาะต่อเนาะทุกคน
เบิ่งเนี่ย โอ้ยอยากจับอยู่ห่างบ่หานจับ
<laughs> คนเลี้ยงก็บ่กล้าจับนะบัดนี้
ย่าน เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่มันยังอ่อนอยู่นะทุกคนยังกินบ่ทันได้ดอกเราต้องเลี้ยงไปอีกสักพักหนึ่ง
เบิ่ง
นี่ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย
เบิ่งสิจับให้เบิ่ง
ต้องจับมือสิพ่อบ้าน
เนี่ย
นี่ <laughs> บางคนเพิ่นก็สิบ่เคยเห็นก็สิย้านเด้นี่เนาะ
ย่านนะฮะ
แต่ในอันไผบ่เคยเห็นก็ลองเสิร์ชเข้าไปหาเบิ่งเด้อด้วงสาคูกินได้เนาะทุกคน ด้วงมะพร้าว มีอีกไหม
นี่ เนี่ยโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอามาจับใส่มือเบิ่งดูพ่อบ้าน
เฮ้ย
<laughs> เอาใส่กลางมือค่ะ
ว้า
อ้าว
บ่กล้า
คนเลี้ยงก็ย้านละบาดนี้
เอาจะเอาคนลงขึ้น
<laughs>
เนี่ย
ทางนั้นเด้
เนี่ย เฮ้ย
<laughs> พ่อบ้านอาเยืองอีก
ยาน
ถ้าเกิดแก่ไปกว่านี้เลยสีสิเปลี่ยนอยู่บ่
เป็นสีเหลืองถ้าดวงแก่ก็สิเป็นสีเหลือง
อ๋อ เราก็ต้องเลี้ยงต่อไปเนาะเอาแต่พ่อแม่พันธุ์ออกเนาะ
แม่น ถ้าสิเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปใส่ถังใหม่เนาะ เนาะ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยทุกคน <laughs> เขี่ยเบิ่งพ่อบ้าน พ่อบ้านย่าน
หน่วยมันเกิด จักจีมืออยู่เด้
หลายคนก็ว่าแซ่บเด้ทุกคน ใครเคยกินแหน่ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนี่เด้อจ้า
เบิ่งทาง
ว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าทางนี้ก็ยังบ่ทันเคยได้กิน ใครเคยกินก็คอมเมนต์เข้ามาหากันได้เด้อ
ไอ้ซ่อนเจ้าอยู่ไส ซ่อนกิน สิตากให้เบิ่ง
ผลงานครั้งแรก ถือว่าเห็นผลดีอยู่เด้ ผู้บ่เคยเห็นก็สิอะเยืองแน่นี่เนาะ
แม่นอยู่
แต่นิ้งเคยกินแต่ดัก
เอ้ย
<laughs> นิ้งเคยกินแต่ดักแด้ทุกคนดักแด้ที่ว่าเพิ่นทอดขายกันในตลาดนะเนาะตัวนั้นน่ะนิ้งกินอยู่ แต่ด้วงมะพร้าวนิ้งยังบ่เคยกิน
หมุนลงเบิดละ
วุ่นๆคือตัวนั้นคือตัวใหญ่แท้อันน่ะเออ
เด้
เออ <laughs>
เอาจักคำบ่ มีไผกล้ากินสด
แช่น้ำปลา
อุ้ยอันนั้น
ทุกคนเข้าไปเบิ่งได้เนาะใน YouTube เพิ่นกินแช่น้ำปลากันอยู่
หักเฮาบ่กล้า
<laughs> ว่าสิให้พ่อบ้านจัดอยู่
อย่าว่าจั่งซั้น
ถ้าใครอยากเห็นพ่อบ้านจัดกุ้งแช่น้ำปลากะ อย่าลืมกำลังใจเด้อ
บ่กล้าใด
<laughs> ตัวพี่น้องอีกวะ
แต่จับนี่ยังอันนี้ล่ะ
เป็นไงพ่อบ้าน รู้สึกยังไง
ตอนแรกคิดว่าสิบ่เป็นโตคิดว่าสิบ่มีดวง
พ่อบ้านดีใจเลยเพราะได้ โอเคละบอ
เดี๋ยวเบิ่งครั้งนี้ก่อน
เบิ่งข้างนี้เดี๋ยว
อุ้ย
คนเลี้ยงภาษียาน
เอ้ย
อู้
เบิ่ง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 โอ้ยดกดกดกพี่
อุ้ยดกหลาย
เต็มมาเนี่ยนี่
คนเลี้ยงภาษียานโอ้
อ้าวบ่เคย อ้ามาอยู่ ลุมพี่
หลาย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 
ตอนแรกคิดว่าสิน้อยเดียวเนาะ
ถ้าเบิ่งบัดอันนั้นเนาะ ถ้าเบิ่งบัดเฮาเก็บผลเนาะ
เอาทุกคน บึดจำบึด
สดเลยพ่อบ้านสดเลย <laughs> ภูมิใจแล้วแหละทำได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วแหละ พ่อบ้านว่า <laughs> นี่ก็คิดว่ามันสิบ่เป็นก็ได้ก็ออกลูกได้เสยเนาะทุกคน ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง
แถวนี้ยังหลาย คิดว่าเพิ่นสิบ่มีลูกมีเต้าซั่นดอก บ่ได้แท้เต็มอาญะอยู่
โอ้ยพ่อแม่พันธุ์7คู่พู้
แถวนี้อยากมีน้ำหน่อยหนึ่งอะ พอแล้วเนาะเดี๋ยว
โอเค
เพิ่นสิเซ็ตเขาเลาะ
พ่อแม่พันธุ์อันที่เก็บออกสิลงเลยบ่
ลงเลย
ลงเลยเดี๋ยวมันให้ทุกคนมาเบิ่ง พ่อแม่พันธุ์ลงอีกเนาะทุกคน
นั่นแหละ
หลังจากที่พ่อบ้านเก็บพ่อแม่พันธุ์ออกมาแล้วเพิ่นก็สิมาทำการเพาะต่อเนาะทุกคน
ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรคิดเอง
ส่วน
จักสิ
สิได้คือเก่าบ่เนาะ
เป็นบ่เป็นแหละลองเบิ่ง
สูตรที่2นี่เป็นสูตรของพ่อบ้านเองเนาะทุกคนเพราะว่าส่วนประกอบที่เฮาเอามาผสมกันนี่ สูตรแรกนะพ่อบ้านได้สั่งมาเนาะพร้อมกับพ่อแม่พันธุ์ก็เลย
สูตรนี้เป็นสูตรทดลองเอง
สูตรทดลองเองเนาะเพราะว่าส่วนประกอบมันบ่ครบ พ่อบ้านก็เลยหาส่วนประกอบวัตถุดิบมาเองเนาะอันนี้
ก็สิมีกล้วยมีเปลือกมะพร้าวเนาะแล้วก็มีมัน
มันอะไรนะ มันแก้วเหรอไม่ใช่
แก้วมัน บ่แม่นมันอัน มันม่วงบ่เขาเจ้าเอิ้น จักมัน บ้านเราเอิ้นมันแก้ว
สูตรที่
แม่นบ่
แม่น มาเบิ่งสูตรที่2ของพ่อบ้านเนาะ ว่าสิได้ผลคือสูตรแรกบ่
เอาอันกล้วยสุกก่อน
เราผสมส่วนประกอบแล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวลงไปเนาะทุกคน ใส่กล้วยลงไป
แล้วก็ คือเก่าเนาะใส่กล้วย ใส่ลงไปเหมือนเดิม พ่อแม่พันธุ์มาเลย เนี่ยพ่อแม่พันธุ์
ใส่พ่อแม่พันธุ์ลงไป พ่อแม่พันธุ์ที่เก็บออกเมื่อกี้นี่เนาะ
แต่ว่าเปลือกมันเท่ากับสิใส่ไปเลยเนาะ
ครบบ่แหละเหลือครบบ่
สองแล้วเนาะ สาม
ใส่พ่อแม่พันธุ์แล้วก็แล้วเลยแม่นบ่
แอน ห้าหก เจ็ด แปด
มีจักโต14
14
พ่อบ้านก็เฮ็ดแล้วเมื่อแล้วเนาะทุกคน เอาขึ้นเลยขึ้นเก็บไว้เนาะทุกคนตอนนี้ รออีกจักมืออีก
เรียบร้อย อีก 4-5 วันเราสิมาแยกคัดแยกซุมนี้
ตัวอ่อน
ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
คัดออก
และตัวเพาะใหม่วังหนึ่งนี่เด้
ตัวพ่อใหม่ก็อีก15 วันพุ่นล่ะจั่งสิได้เบิ่งคือเก่า
เนาะ โอเค คลิปนี้เนาะนิ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ถามมาเบิ่งตอนที่เก็บลูกอ่อนอีก คลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งรอถาเลยเด้อจ้า
สบายดี บ๊ายบาย